ซัมซุงอิเลคโทรนิคส์มาถึงคราวที่วิกฤตไมโครชิปยุคหนึ่งเนี่ยนะฮะเกิดภาวะที่เรียกกันว่าโทษนะฮะไม่ได้หยาบไม่ได้คายนะฮะชิปหายหมายถึงไมโครชิปหายและในที่สุดเกิดวิกฤตและยอดขายก็แย่ต้องปลดพนักงาน 44,000 คนใน 4 ทวีปเริ่มต้นกันตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงสิ้นปีนี้เลยครับ ซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์นะครับท่านผู้ชมทราบดีว่าก็เป็นผู้ผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์โทรคมนาคมนะครับรวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้นะฮะเมื่อคืนฮือฮาจริงๆครับเพราะว่าออกมาบอกเกี่ยวกับเรื่องของการปลดพนักงานของบริษัทซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์เป็นจำนวนสัดส่วนสูงนะฮะ 30% โดยเฉพาะเขาบอกว่าเป็นการปลดพนักงานซัมซุงที่ทำงานอยู่นอกประเทศเกาหลีใต้ก็คือปลดทั่วโลกแหละแต่ยังไม่พูดถึงเกาหลีใต้ว่าปลดเท่าไหร่นะครับทีนี้การปลด 30% ของเขาเนี่ยนะฮะเราก็ไปดูตัวเลขการจ้างงานโดยเฉพาะยิ่งทั้งแบบภาพรวมและแบ่งเป็นพนักงานในต่างประเทศของซัมซุงอยู่เท่าไหร่เนี่ยนะฮะคิดออกมาปรากฏว่าโอ้โหจะมีพนักงานซัมซุงที่ทำงานในต่างประเทศเนี่ยตกงานถึง 44,100 คนนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าไปปลดสายธุรกิจไหนไปปลดในตำแหน่งสายงานไหนนะฮะ 44,100 คนที่จะตกงานของซัมซุงในต่างประเทศเนี่ยนะครับก็จะอยู่ใน 3 สายงานนะฮะคือเขาปลดพนักงานการตลาดพนักงานฝ่ายขายแล้วก็พนักงานธุรการโหโดนเต็มๆนะครับแล้วก็ในการปลดตรงนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าการถูกปลดทั้งหมดเนี่ยจะกระจายใน 4 ทวีปด้วยโอ้โห เนี่ยโลกนี้มี 7 ทวีปมันขาดไป 3 เท่านั้นเองเนี่ยนะครับคือปลดเกินครึ่งหนึ่งของทวีปของโลกนะฮะก็คือปลดทั้งในอเมริกายุโรปเอเชียแล้วก็แอฟริกานะครับซึ่งการปลดพนักงานทั้งหมดนั้นเริ่มต้นขึ้นแล้วใช้เวลา 3 เดือนครึ่งและต้องจบสิ้นปีนี้ 44,100 คนจะต้องตกงานนะครับสำหรับซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ฟังดีๆนะฮะซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ไม่ใช่ซัมซุงรถยนต์นะฮะ หรือว่าอาจจะเป็นพวกประเภทอื่นๆก็แล้วแต่หรือว่าอาจจะเป็นพวกเรือหรือว่าพวกรถไฟอันนั้นไม่เกี่ยวข้องนะครับทีนี้เท่าที่ดูตรงนี้เนี่ยนะครับ จำนวนพนักงานของซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ที่เขาจ้างกันเอาไว้เนี่ย 267,800 คนนี่คือภาพรวมในจำนวน 267,800 เนี่ยมี 147,000 คนทำงานในต่างประเทศคือนอกเหนือเกาหลีใต้นะครับสิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยปรากฏว่าตอนนี้นะครับ พนักงานส่วนใหญ่ของซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับที่จะถูกปลดนะอันนั้นบอกไปแล้วนะว่าอยู่ในสายงานไหนถูกไหมฮะทีนี้ในส่วนของต่างประเทศเนี่ยนะครับที่จะถูกปลดก็คือในสายงานการผลิตแล้วก็การพัฒนาแล้วก็ฝ่ายขายและการตลาดเนี่ยมี 25,100 คนนะครับ คำสั่งตรงนี้ของซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจริงๆออกมาได้ประมาณร่วมสัปดาห์เศษๆแต่เพิ่งเป็นข่าววันนี้นะครับเขาไปดูสิครับว่าตอนนี้เขาเริ่มปลดกันที่ไหนกันแล้วบ้างนะครับปรากฏว่าซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ที่อินเดียชมพูทวีปเนี่ยนะครับหรือพูดง่ายครับอยู่ในเอเชียใต้เนี่ยปรากฏว่าพนักงานซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ที่อินเดียตอนนี้ถูกแจ้งแล้วนะฮะว่าคุณจะถูกตกงานถูกปลดแล้วนะครับก็เริ่มปลดตั้งแต่พนักงานฝ่ายบริหารระดับกลางขึ้นไปเลยโอ้โหนะครับแล้วก็จะมีการจ่ายเงินชดเชยตามกฎหมายนะฮะไปตรวจมาก็ปรากฏว่าแม่พนักงานของซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ที่อินเดียเนี่ยจะตกงานถึง 1,000 คน หรือประมาณ 4% เพราะว่าพนักงานซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ที่อินเดียนั้นมีการจ้างงานทั้งหมด 25,000 คนนะฮะเพราะฉะนั้นอินเดียตก 1,000 คนแน่ส่วนซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ที่จีน ตัวเลขนี้ก็ไม่น้อย ประกาศแล้วครับว่าต้องปลดถึง 30% โดยเฉพาะในสายงานฝ่ายขาย โอ้โหคุณผู้ชมคิดดูสิครับ ขนาดจีนเนี่ยนะฮะ ซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ปลดพนักงานเขาถึง 30% ขนาดอินเดียเนี่ยนะฮะเศรษฐกิจนี่ก็ไม่ใช่เล่นๆนะฮะปลดไป 1,000 คนนะครับ การปลดครั้งนี้ต้องยอมรับครับว่าซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์นั้นเจอโอ้โหสารพัดสารเพเลย เริ่มตั้งแต่ตอนจำได้ไหมฮะมันมีประโยควลีที่คำว่าอะไรฮะชิปหายไม่ได้เป็นคำหยาบนะฮะชิปที่นี้คือชอช้างสระอิปอปา ตอนนั้นเขาพูดกันอย่างนี้เลยครับ หลังจากที่ผ่อนคลายโควิดเสร็จปั๊บออกมาเดินเครื่องเศรษฐกิจ ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ พนักงานก็ถูกปลดออกไปเยอะแล้วเพราะลดต้นทุนตอนโควิด -19 โรงงานเองก็ต้องปิดตัวกันด้วย เครื่องจักรเองก็ต้องมีการกว่าจะ restart กันใหม่ต้องใช้เวลา เศรษฐกิจโลกเองก็ไม่ฟื้น และในขณะเดียวกันออเดอร์ที่ค้างตึงอยู่ก็ผลิตไม่ทันนะการผลิตไมโครชิปหรือเซมิคอนดักเตอร์ก็ขาดช่วง ตอนนั้นก็เลยเรียกกันว่าชิปหายเกิดขึ้นนะฮะ ทีนี้จากวิกฤตตรงนั้นเองเนี่ยแหละครับที่ทำให้ซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ก็หนีไม่พ้นด้วย เพราะเจอปัญหาเกี่ยวกับวิกฤตของชิป และที่สำคัญก็คือเกิดการแข่งขันของบริษัทผลิตชิปใหม่ๆที่เป็นน้องใหม่ทั้งนั้นนะครับแบบชนิดที่แบบเป็นน้องใหม่มาท้าชนกับพี่ใหญ่อย่างซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะฮะและที่สำคัญคืออย่างเช่นในอินเดีย มีการประท้วงกันของพนักงานซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ที่อินเดียจนกระทั่งทำไงฮะ กำลังการผลิตผลิตภัณฑ์และบริการของซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ในโรงงานที่อินเดียนั้นสะดุดหยุดลงเพราะคุยกันเรื่องผลตอบแทนไม่รู้เรื่อง แล้วก็เกิดภาวะการล่าช้าในการผลิตถูกไหมครับสิ่งที่ต่อไปก็ปรากฏว่า ในแง่ธุรกิจสมาร์ทโฟนอ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งของซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันเนี่ยฮะก็เจอการแข่งขันทั้งจากแบรนด์ยักษ์ใหญ่เช่น Apple นะครับก็คือ iPhone แล้วก็แบรนด์ยักษ์ใหญ่จากจีนเช่นหัวเว่ยนะฮะจากเมืองจีนอย่างนี้เป็นต้นนะครับและในที่สุดเนี่ยปัญหามันมารุมมาตุ้มกันหมดเลย จนกระทั่งซัมซุงเองมีการเปลี่ยนผู้บริหารระดับสูงที่ดูแลในสายงานเกี่ยวกับธุรกิจไมโครชิปและก็เซมิคอนดักเตอร์นะฮะแต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะกลับมาในเรื่องของการแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับแต่เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้พูดถึงเลยนะครับว่าเขาจะปลดพนักงานของเขาในเกาหลีใต้กี่คน คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อ่อนไหวเปราะบาง แล้วก็ กลัวจะมีการประท้วงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับพนักงานของบริษัทซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในเกาหลีใต้นะครับหลายจังหวัดเลยนะฮะรวมตัวประท้วงเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาผลตอบแทนไม่ลงตัว และเป็นเรื่องใหญ่โตมากนะฮะจนกระทั่งข่าวนี้ออกมาซัมซุงถึงได้บอกไงครับว่าจะปลดต่างประเทศ แต่ไม่ได้บอกครับว่าจะปลดในเกาหลีใต้สำนักงานใหญ่โรงงานในเกาหลีประเทศตัวเองกี่คน เรื่องนี้ต้องมาดูครับ ว่าในที่สุดจะมีปลดหรือไม่ปลด และจะเกิดความวุ่นวายในประเทศเกาหลีใต้หรือไม่อย่างไรนะครับ